สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ NISSAN TEANA นะครับ TEANA ปี สิบสอง นะครับ ปี สิบสอง สองร้อย XL นะครับ ตัวนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถมือเดียวป้ายแดง รถดูแลรักษาเป็นอย่างดี เดิมๆทั้งคัน สีเดิมทั้งคัน ยางใหม่ สี่เส้นนะครับ ตัวนี้รถวิ่งแสนกว่าโลนะครับ รถวิ่งแสนกว่าโล สภาพโดยรวมแล้วโอเคมาก สภาพเยี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ออกห้างล้านกว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้ผมขายอยู่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้สามารถ สามารถจัดได้เต็มเลยนะครับ สามารถจัดได้เต็มเลย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ตัวนี้สามารถจัดได้เต็มนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพันแปดร้อย นะครับ ห้าพันแปดร้อย ห้าพันแปดร้อย ตกอยู่ต่อวันก็ไม่ถึงสองร้อยนะครับ ตกอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าบาทเท่านั้นนะครับ รถสวยมาก ตัวนี้เครื่องเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวถังเดิม น็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่มีขยับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ แล้วก็การความร้อนสวยไม่มีย้อยไม่มีไม่มีหลุดลุ่ยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์เดิม น็อตสี่ตัวไม่มีรอยขยับนะครับ ห้องเครื่องสีเดิมโรงงานนะครับ แบตเพิ่งเปลี่ยน แบตเพิ่งเปลี่ยนนะครับ โดยรวมแล้วห้องเครื่องเรียบร้อยมาก ไฟใสๆเลย ไฟใสๆนะครับ ยางใหม่ แม็กเดิมคู่ตัวนะครับ ตัวนี้มาดูภายใน ภายในจะเป็นสีดำนะฮะ ภายในสีดำ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะนุ่มๆ ไม่มียุบ ไม่มีย้วย ไม่มีหย่อน ไม่มียานนะครับ ตัวนี้ภายในสีดำตัดกับลายไม้สวยมาก แล้วก็มีแอร์ตรงคอนโซลหลังนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้อุปกรณ์ครบน่าใช้มากนะครับ ออกห้าง หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ เราขายแค่นี้พอ เดี๋ยวดูท้ายกันมั่ง ดูท้ายก่อนนะ มาดูท้ายก่อน ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับ เปิดท้ายไฟฟ้านะครับ นะฮะ ฝาท้าย ฝาท้ายนะครับ น็อตเดิมไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับนะครับ โช้คยังใช้ได้นะฮะ โช้คฝาโปร่งยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดู มาดูยางอะไหล่กันมั่ง โอ้นี่ฮะ เจ้าของรักษาดีมาก มี มีตัวนี้นะครับ อ่ะ มาดูยางอะไหล่กันมั่งนะครับ โอ้โหใส่ไม่เคยรื้อเลยเนี่ยแน่นมาก นี่ฮะเครื่องมือ เครื่องมือเดิมโรงงานนะครับ ยางอะไหล่ ไม่เคยลงพื้นเลย ไม่เคยใช้เลยนะครับ อ่ะดูหลุมยางอะไหล่นะครับอ่ะ ดูหลุมยางอะไรดูหลุมยางอะไหล่ก่อน หลุมยางอะไหล่เดิม เดิมๆเลยนะครับ อ่าฉนวนกันความร้อนกันเสียงเดิมนะครับ ขอบน้ำยาเดิมนะครับ ตัวนี้สภาพดี ไม่แพง ไม่แพงเลยนะครับ สำหรับรถสภาพนี้ปีขนาดนี้นะครับ ฟรีดาวนะครับผ่อนเดือนละ ไม่ถึงสองร้อย เอ้ยผ่อนเดือนละ ห้าพันแปดร้อย วันละไม่ถึงสองร้อยอ่ะ มาดูคอนโซลกันบ้างนะครับดูคอนโซลกันบ้าง เบาะไฟฟ้าคู่หน้าปุ่มสตาร์ทนะครับปุ่มสตาร์ทนะครับตัวนี้มีม่านมีม่านไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ พวงมาลัย multi นะครับ ทุกอย่าง เหมือนสภาพป้ายแดงเลย สภาพใหม่เอี่ยม <coughs> สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพันแปดร้อย นะครับ ห้าพันแปดร้อย ห้าปีนะครับ อ่า ห้าพันแปดร้อย ห้าปีนะครับ อ่าเห็นไหม เครื่อง กิฟกิฟเลย นะครับนะครับใครสนใจนะครับ ใครสนใจมาดูรถที่หนึ่งหกแปดคาได้นะครับอยู่ถนนกาญจนาบางบัวทองนะครับ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ผมศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม เจ็ด สาม ห้า หกนะครับผมอยู่ถนนกาญจนาบางบัวทองนะครับ รับซื้อรับเทิร์น รับปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะครับใคร มีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์หรือว่าอยากได้รถ เพิ่มเติมหรือว่าอยากขายรถเก่านะครับติดต่อผมได้เลยนะครับปิยะยินดีบริการนะครับ